ปาดโธ่
เปิดอยู่บ่ได้นะ แทง
โอ้ย
แทงขาอยู่ เปลี่ยนเหยื่อใหม่ก่อน เหยื่อเก่า
บ่เข้าปานใดพี่น้อง วันนี้ยามสวยนะจ๊ะ ยามไส้กุ้งเด้อจ้ะ ยามไส้กุ้งสดๆ จากบ่อเลย ได้ปะ ว้าว บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง ว้าว
แบบหมาน แบบหมาน พูด
เลี้ยงได้เบิ่งเด้พี่น้อง เขาเจ้าก็เลี้ยงกันอยู่เด้ แต่อยู่นี่เลี้ยงมันเลี้ยงบ่ได้ มันตาย ผู้เพิ่นเลี้ยงได้ก็ดีใจนำ เออ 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 เออ
ตัวนี้แบบมันเพื่อน
ใช่ ตุ๊กตา ขวมเออลงหันซะ
ลง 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 มันอยู่ มัน มัน
เจอสู้สีบห่าง
โอ้ หลายเติบคุณ
เออ หลายอยู่เนาะ หน่อยผูกไว้ดีล่ะ ขวมลงหันบ่ได้กินเด้ เออ หลายเติบ หลายเติบ ตามออเดอร์ที่สั่งพี่น้องป้องปลาย พนักงานถือใส่พ่นตื่นอยู่ ฝุ่นอีกสองอันสามอัน เดี๋ยวเฮาสิลัดสวนมาทางนี้เด้อจ้ะ พี่น้อง สุขุสุคน เอาแนวมาเทโลดเปียง
เทหาที่ละ
ถึงเวลาเทแล้วพี่น้อง นี่เหยื่อเริ่มเบิดละ เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อรายใหม่นะคะ เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนเหยื่อรายใหม่ ตัวนี้บ่ค่อยหลาย ได้บ่ค่อยหลาย บ่ค่อยเข้า เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกอยู่ นี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่อรายใหม่
โอ้ ได้เติบ ได้เติบตัวนี้
เออ เอาไว้ก่อน เดี๋ยว มื้อนี้หมูหวานบ่ลงมาเด้อพี่น้อง เอาวางไว้ก่อน
คือว่าใส่สามสูงเต้น
บ่เต้นดอก มันจังเห็น จังพี่น้องจังเห็น โอ้ย ตายละมดคันบัดนี้ ตายละพี่น้อง
เอาขึ้นมานำเลยเด้อ ขึ้นมาเปลี่ยนนะ
เออ เดี๋ยวสิไปซื้อผ้าด่างมาเฮ็ดอีกอยู่
ด่างไง
โอ้ย นางขวยหมด คุณพ่อเมียนดอก พี่น้องเอ้ย ข่อยนางขวยหมด จำพ่อมันกัดข่อย ตายละ ตายละ มดกัดพี่น้อง มังเด้อพี่น้อง มันหน่อยก็ละมังมันเต้น โอ้ย ตัวกุ้งเด้อนี่ โอ้โอ้ เตะขากล่องลม ตัวกุ้ง ตัวกุ้ง เบ้ย ความสดบ่ปราณีไผพี่น้อง เต้นโด่งๆ เลย ในท้องเต็มไปด้วยไข่ ตาสะออนคือหยังพุ้น สุดยอดไปเลย กุ้งเต้นสดๆ เด้อจ้า